ทำไมสีเป็นแบบนี้
ดี สวยดี สีสวย
มีคนเข้าชมไหมล่ะ
จับดิ
อืมไม่ว่า
เอาเครื่องมัน
เละ
หนึ่งคนละ หนึ่งคนดูละ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีหนึ่งท่านที่เข้ามานะคะ มากินไส้ย่างด้วยกันค่ะ อุ๊ย ร้อนร้อนร้อน
สี่คนดูละ
สวัสดีนะคะ ทุกคนที่เข้ามานะคะ สี่พันคนนะคะ
อ่าแล้ว
<laughs> สวัสดีห้าพันคนนะคะทุกคน วันนี้มา ปิ้งไส้กันนะคะทุกคนค่ะ
ผม นะครับ
เมนูกับแกล้มชั้นดีนะคะ ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ใครยังไม่มีกับแกล้มมาเอาได้นะคะ นางแบ่งให้ค่ะ อุ้ยนี่นี่ทุกคนนี่นี่นี่หอมมากเลยนะเนี่ย ไส้หอมหอมกรอบๆค่ะ อร่อยมากเลย มีใครสนใจไหมคะ ทุกคนทุกคนไปเคาน์ดาวน์ที่ไหนกันนะคะ มีใครอยู่บ้านเหมือนนางไหม มีใครเคาน์ดาวน์อยู่บ้านบ้างไหมคะ เข้ามาแล้วเม้นมาคุยกันได้นะคะ
จับที่จะเอาเครื่องนั้นมาดู คอมเมนต์ไม่ขึ้น
ใช่ คอมเมนต์ไม่ขึ้นนะทุกคน กดคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านที่อยู่นะคะ คือตอนนี้ไม่เห็นคอมเมนต์เลย คอมเมนต์มาเล่นกับนางหน่อยนะคะทุกคน ลองไลฟ์ดูนะคะเนี่ย ไม่เคยไลฟ์ ใน YouTube เหมือนกัน ครั้งแรกค่ะ
เอาลงเลย
ลง
วันนี้เรามีเมนูหลายอย่างนะคะทุกคน
เอาไม่ดูแก
เอาตะไคร้ใบมะกรูดใส่ด้วยนะ นี่นี่
มา
เรามีต้มซุปเปอร์ตีนไก่ด้วยนะคะทุกคนวันนี้
อันนี้ลงเลยฮะ
ใช่ โอ้ยหอมมากเลยอะกรอบๆอะ
แม่นบนวนเด้อ
อืม โอ้ยสวัสดีสิบสองท่านที่เข้ามานะคะ
สิบสอง
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สองคน
หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะคะ ที่อยู่ในไลฟ์นี้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องผู้สาวฝั่งของนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือไส้ย่างแล้วก็ต้มตีนไก่นะคะทุกคน ทุกคนได้เมนูอะไรบ้างคะวันนี้เขาดาว
จับมาทำไมจับมาทำ
ทุกคน มีเมนูกับแกล้มหรือยังคะ มาแบ่งกับนางได้นะ หา <laughs> หาน้ำลำไยมาแลกก็ได้นะทุกคนนะ กับแกล้มเรามีเยอะค่ะ อื้อหือ น่ากินมากเลยทุกคน ไส้แบบกรอบๆหวานๆเลยนะ หวานเลยนะ
เออคอมเมนต์ไม่ขึ้นเนาะ ติดคอมเมนต์แน่เลยนะ
อุ้ยหอมตะไคร้มากเลยหอมตลบอบอวนไปมากเลย สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ เม้นพูดคุยกันได้นะคะ ทักทายกันได้นะคะ นางก็ไม่เคยไลฟ์ใน Facebook นะไอใน YouTube นี่ก็ลองครั้งแรกนะคะทุกคน ลองดันคอมเมนต์ให้หน่อยมันขึ้นไหมเอ
กินเป็นตาแซ่บพอเลย่
ย
เป็นตาแซ่บ
อุ้ยสวัสดีสิบห้าท่านนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามา นี่เป็นการเข้าดูไลฟ์ที่เยอะที่สุดเลยอะตั้งแต่ทำช่องมา
เออ
สิบห้าท่านนะคะ นางขอบคุณมากๆเลย
ไม่
อืม มัวแต่คุยไม่แล้วทุกคน กับแก้มนางไม่ละ แก้มนางไม่ละ
<laughs> ไม่ตาลองคอมเมนต์อยู่ตามอันนี้ไหมมันขึ้นมันไม่มีคอม
ใครเข้ามาช่วยดันคอมเมนต์ให้หน่อยได้ไหมคะ อยากรู้ว่ามันขึ้นไหม
สิบเจ็ดท่านได้เลยเยอะแล้ว
สวัสดีสิบเจ็ดท่านนะคะที่เข้ามา
ไม่ขึ้นว่ะ
น่าจะโดนปิดคอมเมนต์หรือเปล่า
อ่าดู
คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยอ่ะ <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะทุกคน ปีใหม่นี้นางก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ คิดอะไรไว้ก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะทุกคน แต่ที่แน่ๆตอนนี้ไส้นางไหม้แหละ <laughs> มัวแต่พูดไม่ได้ดูละ ทำไมสีมันเข้มจังเลย
จบไลฟ์จบไลฟ์
คอมเมนต์ไม่ขึ้นอ่ะ เราลงแล้วขึ้นใหม่ไหม
อืม
ลองลงไลฟ์แล้วขึ้นใหม่ไหม
พูด
โอเคทุกคนเดี๋ยวนางลองลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวรอขึ้นใหม่อีกทีนะคะ คอมเมนต์นางไม่ขึ้นอ่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ แปดพัน ท่านที่เหลืออยู่นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ก็จะออกไงเนี่ย มือใหม่
แปดพันท่าน